สวัสดีค่ะพวกเรามาจากทีม wimol sriyan นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องนวัตกรรม เรื่องวิชาอาเซียนศึกษา และคำทักทายอาหารและเครื่องแต่งกายค่ะ สมาชิกมีดังนี้ ดิฉันนางสาวติมาวันปรีชาศิลปะกุลค่ะ และ
ดิฉันนางสาวสุธิดา ชื่นชาติค่ะ ดิฉันนางสาววิรวรรณแก้วหาญค่ะ
ดิฉันนางสาวปวิดาวิเศษไกรเดชค่ะ
ดิฉันนางสาวอัครยา นิวารามค่ะ
และความสำคัญของการทำโครงงานนี้นะคะ เนื่องจากเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้หลาย ๆ สถานศึกษาต้องเข้าเรียนระบบออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบทำให้นักเรียนนักศึกษาต้องปรับตัว หรือบางคนไม่มีเครื่องมือพร้อมในการใช้งาน บางคนอาจมีปัญหาเรื่องการเรียนหรือว่าการเข้าเรียนไม่ครบ จึงเป็นเหตุผลที่พวกเราตัดสินใจ เลือกทำสื่อการสอนอาเซียนในรูปแบบวิดีโอลง YouTube ที่มีความสะดวกใช้งานง่าย ไม่จำกัดระยะเวลา สามารถเป็นประโยชน์ต่อคนที่อยากหาความรู้เพิ่มเติมหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ
จุดประสงค์ในการทำวิจัยนะคะ หนึ่ง เพื่อใช้ในการสื่อการสอนวิชาอาเซียนค่ะ สอง เพื่อเป็นอำนวยความพึงพอใจในการสอนสอนออนไลน์ค่ะ
Good morning. Let me introduce my group. My name is Payuda Wiset Gaide.
My name is สุธิดา ชื่นชาติ My name is วิรวรรณแก้วหาญ
My name is ติมาวันปรีชาศิลปะกุล
My name is อัครยา นิวาราม
Today we will present about online teaching material ASEAN subject, greeting, food and clothing of ASEAN. The purpose is to be used as teaching material for ASEAN subject to, to access satisfaction in teaching material.
ดารุสลาม ลักษณะของธงชาติมีพื้นสีเหลือง โดยมีแถบสีขาว และสีดำพาดตามแนวทแยงมุมจากด้านคันธงจรดปลายธง ซึ่งแถบสีขาวอยู่ด้านบน แถบสีดำอยู่ด้านล่าง ตรงกลางธงมีตราแผ่นดินของบรูไนประทับอยู่ ซึ่งสีต่างๆมีความหมาย ดังนี้ สีเหลือง หมายถึง กษัตริย์ เนื่องจากธงประจำพระองค์ของสุลต่านแห่งบรูไนใช้ธงพื้นสีเหลืองสี ขาว และสีดำ หมายถึง มุขมนตรี อัมบูยัต เมนูอาหารประจำอาเซียน ทำมาจากแป้งสาคู มีลักษณะคล้ายๆข้าวต้ม หรือโจ๊ก ตัวแป้งเองไม่มีรสชาติ
และนี่เป็นขั้นตอนการค้นหาคลิปวิดีโอสื่อการสอนของเรานะคะ เข้าไปที่ YouTube บางคนนำลิงก์คลิปมาวางแล้วก็กดค้นหา หรือว่าจะพิมพ์ชื่อคลิปเกี่ยวกับสอนอาเซียนของเราก็ได้ค่ะ
ประเทศบรูไน ดารุสลาม ลักษณะของธงชาติมีพื้นสีเหลือง โดยมีแถบสีขาว และสีดำพาดตามแนวทแยงมุมจากด้าน
กลุ่มของเราทำวิดีโอนี้เกี่ยวกับสื่อการสอนออนไลน์เกี่ยวกับอาเซียน มีประเภท อาหาร คำทักทาย และชุดประจำชาติของแต่ละประเทศ และสามารถนำวิดีโอนี้มาเพื่อการสื่อสารออนไลน์ ส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้จริงนะคะ กลุ่มของเราจัดทำคลิปวิดีโอ ขึ้นเพื่อให้เป็นสื่อการสอนออนไลน์และมีประโยชน์ ทุกเพศทุกวัยและได้นำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน กลุ่มของเราขอจบการพรีเซนต์งานเป็นเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ